อ้าวนำเสนอขลุ่ยนักเรียนนะครับ เป่าง่ายๆสบาย นะครับ ขึ้นสูงง่ายลงต่ำง่ายนะครับ ราคา นักเรียน ทดสอบให้ดูนะครับ Inno นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขลุ่ยมาตรฐานเนี่ยสังเกตดูคนโบราณมักจะสอนเป่าขลุ่ยว่าถ้าเลยเสียงซอนสองก็ให้ลง มาลงที่ลาต่ำซะจริงๆแล้วเนี่ยที่เขาสอนกันแบบนั้นเพราะว่าขลุ่ยสมัยก่อนเนี่ยขาดมาตรฐานเยอะนะครับพอขึ้นสูงก็จะเพี้ยนนะครับแล้วช่างสมัยก่อนก็ทำไม่ได้นะครับก็อย่ามาบอกว่าช่างทำได้แต่ช่างไม่ทำนะครับอันนี้เป็นวาทกรรมรักชาติแบบลวงโลกนะครับ อันนี้พอขลุ่ยมันสามารถมีประสิทธิภาพได้มากขึ้นเราสามารถเป่าได้แล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องมาประคองนิ้วนะครับเหมือนหลายๆค่ายสอนตัวลาสูงต้องมาประคองนิ้วเห็นไหมฮะอย่างเงี้ยซึ่งมันทำให้เราเล่นยากนะครับตัวทีต้องประคองพอโดสามต้องมาจิกครึ่งรูอย่างนี้ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับถ้าขลุ่ยดีมีมาตรฐานไม่ต้องประคองใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเล่นซอลลาทีโดให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ นิ้วนี้มือนี้ไม่ใช้นะครับ ดูออกเทปสอง ไม่ต้องประคองเลยครับเล่นโน้ตตัวเดียวกัน นี่คือมาตรฐานของขลุ่ย Inno นะครับใครอยากได้ขลุ่ยมาตรฐานแบบนี้ติดต่อมาได้นะครับแล้วเราก็จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ ให้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับสงสัยปัญหาข้อข้องใจในเรื่องขลุ่ยติดต่อสอบถามยินดีนะครับให้ความรู้ให้การปรึกษาขอบคุณมากครับ